แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวจากธกสนะคะธกสแจ้งข่าวนะคะ สลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสี่ ฝาก ห้าร้อย บาทลุ้น ยี่สิบ ล้านบาท อายุรับฝาก สาม ปี และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะโดยช่วงที่หนึ่งสำหรับเกษตรกรลูกค้าผู้ฝากสลากชุดเกษตรมั่นคงสามที่ครบกำหนดนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินรวม เจ็ดหมื่น ล้านบาท กรณีจองสลากผ่านระบบ A ขีดโมบาย เปิดจองในวันที่ สิบสามถึงสิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยืนยันการจองนะคะ สิบสามถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำเงินเข้าบัญชีเงินฝากก่อนเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยธนาคารจะหักเงินเพื่อฝากสลากอัตโนมัติวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และกรณีประสงค์ฝากผ่านธกส.สาขาจองและฝากเงินเข้าบัญชี ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงที่สองนะคะ สำหรับลูกค้าทุกคนฝากได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสี่ ฝาก ห้าร้อย ลุ้น ยี่สิบ ล้านบาท อายุรับฝาก สาม ปีนะคะ